พุดดิ้งเข้มข้น
Today why very หล่อ you
No.
เปียกหมดแล้วมั้งเนี่ย
Charlie say every day, every day mirror very low very low โอ้โหจริงๆ Charlie I Charlie ปาโลโอ้โห very low.
อ๋อ โอ้เดี๋ยวไปโดนอ้า
หมดหมดอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
มา
เก่งมาก
มาดูนี่ ดูหอม
โอ้โอ้จริงๆโอ้ you everyday dirty.
ไม่กล้าโชว์เลยอายเขา นี่อะไร you โชว์อะไรเนี่ย you เนี่ยน่าเกลียดมากเลยเนี่ย
Yeah.
หนังกระติก you say หนังกระติก
อันนี้อาหารอาหารโกมุจุลคือ food 고무줄.
อ๋อ เขาบอกว่าหนังยางสำหรับมัดถุงอาหารนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนเอ่อ뭐지อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้นี่ you ไปอ่านตรงนี้ไปไป we go ตรงนู้นไป we go นู่น and อ่านกัน เพราะว่าเราจะได้ให้เห็นบรรยากาศที่เราตำส้มตำกันด้วย
잠깐만 근데.